นโมมิพุตธเตจะสารตานตยาธรรมมิกาเตจะปสิทธิปสสิทธิวานารายปารามิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจัตุโลกาคัมภีรักขะหาสมุทา ผ huh ู้ตุงขังข้าจะสารมพัดใจยาปาสสีที Applause> ่เปาวันตุเตใจยาใจยาทอรณนีทอรันีอุทาทีอุทาทีนาทีนาทีใจยาใจยาขาคลละตลละนี่ใส่นิไรใส่เส้นนเมิรูระจะพ้น นระิีชัยชัยคัคภพีประสมพีนาเคนทานาคีปีสัตย์ยาผูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงกีสุธาธานามุขาชาชัยชัยวรุณ นามุคาสาตราชัยยาชัยยาจมปาพินาคากุาคันทกชัยยาชัยยากัจยาพนาตุรงสุกราภุชงสีหาพียคาทีปาชัยยาชัยยาวรุณนามุคายาตราชิตาคิตาเสหนาหารี ปุนาสุทินอรณีชัยยชัยยสุขาสุขาชีวิชัยยชัยยทอราณีตาเลสัทาสุชัยยะชัยยชัยยทอราณีสันตินสัทชัยยชัยยะมังการัญญาภาวะเคชัยยชัยยวรุณนายา เคชัยยาชัยยารักขาเสสุรภูชาตเฮชาชัยยาชัยยาพรหมินทักขานาชัยยาชัยยาราชาธิราชศาสชัยชัยยาชัยาปัตาวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมหสุโรหะโรหารินเทวาชัยยะชัยพรหมมาสุรักโกชัย